วันนี้นะฮะจะพาไปดูการใส่ปุ๋ยแบบโต๊ะจีนครับ ซึ่งอาจารย์กิตติกรกิรติเรขาเกษตรกรสำนึกรักบ้านเกิดประจำปี 2554 ชาวโคราชครับได้ให้คำแนะนำถึงเทคนิคการจัดการไม้ผลด้วยการให้ปุ๋ยแบบโต๊ะจีนที่จัด โดยเริ่มจากการหว่านปุ๋ยมูลสัตว์หรือว่าปุ๋ยขี้วัวให้เต็มพื้นที่ปลูก แต่ให้ห่างจากโคนต้น 30 เซนติเมตรหว่านแบบปูพรมให้มีความหนาประมาณ 3 นิ้วครับ จากนั้นโรยแกลบทับชั้นมูลสัตว์ให้มีความหนาประมาณ 5 นิ้ว โดยโรยให้เต็มพื้นที่ที่ปลูกเช่นกัน แล้วนำฟางมาคลุมทับเต็มพื้นที่ทั้งหมด เพื่อเป็นการเก็บกักความชื้น แล้วก็รดน้ำตามให้ชุ่มทันที ข้อดีก็คือหญ้าวัชพืชไม่ขึ้นในที่ปลูกนะฮะ เพราะว่าปุ๋ยแกลบแล้วก็หญ้าได้ไปกดทับเอาไว้ เมื่อหญ้าเกิดขึ้นก็จะกลายเป็นปุ๋ยโดยอัตโนมัตินะครับ คุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม คลิกเข้าไปได้เลยนะฮะ ข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์rakbankerd.com ผู้ให้บริการข่าวสารทั้งสาระบันเทิงที่ครบครัน รวมถึงช็อปออนไลน์ แหล่งรวมสินค้าไทยคุณภาพดีจากทั่วประเทศ เพียงพิมพ์ www.rakbankerd.com Connecting Thailand ครับ